สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ข้าวฮ้อนนะครับผม กับตำหมากถั่วปิ้งปลา เมื่อวานลงทะเลแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้เอากับข้าวบ้านๆ นะครับผม มา ปลาน้ำแห้งครับ ผักกาดยามนี่กำลังอ่อน กำลังงามครับ จี๊ดจ๊าดขนาดมื้อนี้ ตำบักถั่วปีครับ พอดีกระดูกอ่อน พอดีก้างอ่อน วาซาบิอีสานพุ้นนะ เข้ากันกับผักกาดครับ บรรยากาศยามแลงๆ นะครับผม กำลังมัน <laughs> ฝูงบินต่ำอะ คือหลายแท้ ใส่มะเขือเครือบักหลายเลยตำบักถั่ว <laughs> หลายแท้ ปลาน้ำข้น <laughs> ได้ตำหมากถั่วปีโจเฮียดครับ หมู่เอามาให้ หลายขนาด หมักเกลือครับ แล้วย่างเลยพี่น้อง กำลังพากันเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องยามนี้ เบิ่งผู้ใดกะถ่ายแต่เฮ็ดคลิปเกี่ยวข้าวลงช่วงนี้ไผก็ได้ครับ ตัวใหญ่ครับ นัวคัก เป็นปลาร้าสดครับ เบิด <laughs> ตำหมากถั่ว ใสสะอาดเลยครับ น้ำแดง <laughs> โอ้ สุดยอดพี่น้อง อ่ะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม เอากับข้าวบ้านๆ นะครับผม มาฝากพี่ต่อน้อง เมื่อวานลงทะเลแล้วนะครับผม มื้อนี้เอากับข้าวบ้านเฮานะครับผม พี่น้องเห็นแต่ว่าไอ้บ่าวแดงกินแต่กับข้าวบ้านเฮาหลาย <laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้อง มาอยู่บ้านครับ หาแนวอยู่แนวกินยากเด้ อำเภอบ่าวแดงครับ นอกจากสั่งมานะครับผม จากในเมืองเพิ่นนะครับผม จั่งสิได้กิน บ่แม่นในเมืองของบ้านบ่าวแดงอยู่นะครับผม หมายถึงว่าต่างจังหวัดนะครับผม แถวฝั่งที่เพิ่นมีของทะเล พี่น้องเห็นแต่ว่าเอาแต่กับข้าวบ้านเฮาคู่มื้อ <laughs> คู่มื้อ มันหากินยาก อำเภอผมนี่แฮ่งบ่มีของทะเลเลยครับพี่น้อง บ่มีเลยของทะเลครับ คันสิได้กินอีหลีก็คือต้องสั่งเพิ่นมานะครับผม บ่ซั้นก็ให้น้องจั่งสิอัดใส่กล่องโฟมมาให้ จั่งได้กินนะครับพี่น้อง หายาก หายากอีหลีของทะเล เมื่อก่อนว่าปลาหมึกสาย หอยนางรมนะครับผม กุ้งลายเสือ กุ้งมังกรผมยังเอามากินนะครับพี่น้อง มันใกล้ ผมเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีนะครับผม มันใกล้สะพานปลานะครับผม ของทะเลมันหลาย หากินง่ายนะครับพี่น้อง เมื่อก่อนผมกินประจำ ตำปลาหมึกสายนะครับผม ยำหอยนางรม อยู่นี่มันหายากครับ หายาก บางเทื่อได้มาก็บ่สด ของเนี่ยมันเป็นของสดเนาะพี่น้องเนาะ มันไกลกว่าสิฮอดบ้านบ่าวแดงนะครับผม กว่าสิฮอดหว่างอยู่หว่างเซาเจ้าของนะครับผม ก็พยายามหามาให้กินอยู่นะครับพี่น้อง กับผสมผสานกับกับข้าวบ้านเฮานะครับผม ผสมผสานกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับผม นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผม แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ